อุ๊ย ทีเด็ด อุ้มลักขณาโพสต์ล่าสุด ปมนอกใจ ผัวเขาเมียคนอื่น เลิกกันจริงๆ หลังถูกจับตามองความสัมพันธ์มานาน สำหรับอุ้มลักขณาและบอลกฤษณะ ตอนนี้ทั้งคู่เหลือเพียงพี่น้อง และสถานะพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับที่รู้ข่าว หลังจากสาวอุ้มประกาศ ก็ต่างพากันส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดสาวอุ้มได้เคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นการแชร์ข่าวบอกว่า ประเทศไทยติดท็อป ผัวเขาเมียคนอื่น เรื่องนอกใจอันดับสี่ของโลก พร้อมทั้งได้ระบุข้อความเพิ่มเติม เป็นอีโมจิหัวเราะทั้งน้ำตารัวๆเลยทีเดียว ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้าไปพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ